วิดีโอประวัติและผลงานเสนอเพื่อพิจารณาคัดเลือกรางวัลคุรุสภา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทผู้บริหารการศึกษา นายสมชาย ลิ้มประจันทร์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสาม นายสมชาย ลิ้มประจันทร์ เริ่มรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งครู เป็นเวลา สิบสอง ปี เก้า เดือน ปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นเวลา เก้า ปี สาม เดือน และปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้บริหารการศึกษา เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมระยะเวลา ห้า ปี สอง เดือน นายสมชาย ลิ้มประจันทร์ เป็นผู้ไม่เคยมีประวัติถูกลงโทษทางวินัยหรืออาญา ตลอดระยะเวลาในการรับราชการ มุ่งมั่นในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แสวงหาความรู้พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เป็นกัลยาณมิตร มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์งานใหม่ๆอยู่เสมอ เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการบริหารที่ทันสมัย มีการจัดทำแผนการทำงาน โดยใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับสภาพปัจจุบัน พร้อมก้าวทันการเปลี่ยนแปลงในอนาคต ส่งผลให้เป็นผู้มีผลงานโดดเด่น เป็นที่ยอมรับและเป็นแบบอย่างที่ดี แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานและองค์กรต่างๆ อาทิเช่น ได้รับยกย่องเป็นครูดีในดวงใจในวันครูแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ หนึ่งแสนครูดี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษา คุรุสภา ได้รับรางวัล เอ็ม โอ อี Awards พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผลงานระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษา สาขาเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ กระทรวงศึกษาธิการ เข้าร่วมงานการประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำเสนอผลงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับเขตตรวจราชการที่สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัล ครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน โครงการเครือข่ายครูดีของแผ่นดิน เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้บังคับบัญชา ลูกเสือดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับเกียรติบัตร ครูดีไม่มีอบายมุข พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ ผ่านการอบรมหลักสูตร เสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับหลักกฎหมาย ปกครอง และแนวทางการปฏิบัติราชการ ตามคำวินิจฉัยของศาลปกครอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลพระพฤหัสบดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทบุคคล ของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา สกสค ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ คุรุสดุดี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานคุรุสภา ได้รับรางวัลพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเสมาพิทักษ์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลผู้มีผลงานดีเด่น ต่อการพัฒนากิจกรรมลูกเสือของกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเข็มลูกเสือเสมาเชิดชูเกียรติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทผู้ให้การสนับสนุน ได้รับรางวัลผู้บริหารการศึกษายอดเยี่ยม ด้านการส่งเสริมและพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการยกย่องเชิดชูเกียรติผู้บริหารการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลผู้บริหารการศึกษายอดเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการองค์กรสู่ความเป็นเลิศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับเกียรติบัตรผ่านการประชุมสัมมนาวิชาการ ยกระดับคุณภาพผู้บริหารการศึกษา เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาและวิชาชีพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม มีโรงเรียนในสังกัดที่รับผิดชอบ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โรงเรียน หนึ่ง สาขา ได้ดำเนินงานบริหารจัดการการศึกษา มุ่งพัฒนาองค์กรสมรรถนะสูง สู่สังคมการเรียนรู้ที่ยั่งยืน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามหลักสูตร ทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ส่งเสริมความเป็นเลิศ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และเป็นพลเมืองที่ดี สร้างโอกาสความเสมอภาค ให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง ส่งเสริมพัฒนาผู้บริหารครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีคุณธรรม จริยธรรม และสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ มุ่งพัฒนาสถานศึกษาให้มีความปลอดภัย เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่ยั่งยืน มุ่งพัฒนาระบบบริหารการจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยใช้เทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพ นายสมชาย ลิ้มประจันทร์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ปฏิบัติงานภายใต้นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ปฏิบัติงานภายใต้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สถานศึกษาในสังกัดให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลง เกิดความเท่าเทียม ลดความเหลื่อมล้ำ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาสมรรถนะอย่างเต็มศักยภาพ ทัดเทียมระดับสากล ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการพัฒนาตนเอง นำความรู้ที่ได้กลับมาพัฒนานักเรียน เพื่อให้เกิดความยั่งยืน นายสมชาย ลิ้มประจันทร์ ขับเคลื่อนงานภายใต้การกำกับติดตามของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้วยการสร้างยุทธศาสตร์เครือข่าย การมีส่วนร่วมที่มีชื่อว่า Six Steps Model ดังนี้ Input รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ยุทธศาสตร์ชาติ แผนการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสพท นโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม การสนับสนุนที่เกี่ยวข้อง Process หนึ่ง วางแผนบริหาร สอง สร้างทีมงานเข้มแข็ง สาม เสริมแรงเต็มความสามารถ สี่ เปิดโอกาสดำเนินการ ห้า ประสานส่งต่อปรับปรุง หก ผดุงขวัญกำลังใจ Output สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามีคุณภาพ โรงเรียนมีคุณภาพ ผู้บริหารมีคุณภาพ ครูมีคุณภาพ และนักเรียนมีคุณภาพ ผลการดำเนินงาน จากการจัดการศึกษาโดยการสร้างยุทธศาสตร์เครือข่ายการมีส่วนร่วม ที่มีชื่อว่า Six Step Model เพื่อช่วยขับเคลื่อนงานของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ส่งผลให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จในทุกระดับ ยกตัวอย่างได้ดังนี้ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบก Awards เหรียญทองระดับชาติ ประเภทหน่วยงานยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบก Awards เหรียญทองระดับชาติ ประเภทหน่วยงานยอดเยี่ยม ด้านวิชาการ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับการประเมินมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ระดับดีเยี่ยม แปด ปีติดต่อกัน ระดับสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลด่านช้าง ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภูมิภาค ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก ประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่ เกียรติบัตรยอดเยี่ยมอันดับสอง โรงเรียนวัดอู่ตะเภา ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบก อวอร์ด ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ผลการประเมินพัฒนาการของนักเรียน ระดับปฐมวัย โรงเรียนในสังกัด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาพรวมทุกด้าน นักเรียนมีพัฒนาการอยู่ในระดับดี คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหนึ่งเก้า โรงเรียนอนุบาลด่านช้าง ได้รับรางวัล การบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอเบก คิว เอ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านผู้บริหารและครูผู้สอน ดอกเตอร์อนุชาเงินแพทย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลด่านช้าง ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านบริหารจัดการ รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบก อวอร์ด ระดับชาติครั้งที่ สิบเอ็ด นางสาวกันพิกาวังเปรม รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลด่านช้าง ได้รับรางวัล Best Practice การบริหารการศึกษาปฐมวัย โดยใช้รูปแบบ Sprinter Model ระดับภาค คุณครูจิตรา พลสุธรรม ได้รับรางวัลดีเยี่ยม นวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา จากการประกวดแข่งขันกิจกรรม การเรียนรู้ภายใต้โครงการ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา โครงการสุจริต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภูมิภาค ด้านผู้เรียน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม สี่ กลุ่มสาระ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก รวม สี่ กลุ่มสาระ ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งสองด้าน การทดสอบความสามารถขั้นพื้นฐานระดับชาติ เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับสพฐ และสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน เด็กชายธนาทิพย์ แตงทอง นักเรียนโรงเรียนอนุบาลเดิมบางนางบวช ชนะเลิศ เหรียญทองการแข่งขันเดี่ยวระนาดเอก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคกลางและภาคตะวันออก ครั้งที่ เจ็ดสิบ การบริหารงานด้วยการใช้ระบบเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม ด้วยรูปแบบ Six Steps Model ของนายสมชาย ลิ้มประจันทร์ พบว่าบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต สาม คือ โรงเรียนมีการรวมตัวเป็นเครือข่ายที่เรียกว่าสหวิทยาเขต มีการกำหนดวัตถุประสงค์ เป้าหมายร่วมกัน สมาชิกของเครือข่ายสร้างข้อตกลงร่วมกัน มีทักษะ มีจิตอาสาในการทำงาน ทั้งนี้ บทบาทหน้าที่ของสมาชิก สมาชิกจะรู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง ส่งผลให้การทำงานในรูปแบบเครือข่าย บรรลุวัตถุประสงค์ในการพัฒนา มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนงาน การออกแบบเครือข่าย มีเครือข่ายในระดับต่างๆ มีผู้นำสมาชิกเครือข่าย มีการประสานความร่วมมือในการทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ทำให้เครือข่ายดำรงอยู่อย่างเข้มแข็ง และมีการขยายผลกับเครือข่ายภายนอก เป็นต้น ที่ได้สอดคล้องกับนโยบายด้านการศึกษาของพลตำรวจเอกเพิ่มพูน ชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา และการจัดการเรียนรู้เชิงพื้นที่ ได้ให้เสรีภาพแก่บุคคล ในการรวมตัวกันเพื่อการจัดการศึกษาในทุกรูปแบบอย่างหลากหลาย ทั้งการระดมทรัพยากรเพื่อการจัดการศึกษา การสร้างและพัฒนากลไกความร่วมมือในการจัดการศึกษา การปรับปรุงกฎหมาย เพื่อให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่ พัฒนาชุมชนให้มีความเข้มแข็ง และเปิดโอกาสให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ที่จะนำไปสู่การปฏิรูปการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาร่วมกันจากทุกภาคส่วน นายสมชาย ลิ้มประจันทร์ มีความมุ่งมั่น ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถ ด้วยความรักและความสุขในวิชาชีพ ภายใต้คติการทำงานที่ว่า จะตั้งใจทำงานเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน ให้สมกับการเป็นข้าราชการที่ดี เกิดผลลัพธ์ที่ครู สู่ปลายทางคือผู้เรียน ที่ได้รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจมาอย่างต่อเนื่อง และตั้งปณิธานอย่างแน่วแน่ จะสานต่ออุดมการณ์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชม รับฟัง ข้อมูลเพื่อประกอบการคัดเลือกรางวัลคุรุสภา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทผู้บริหารการศึกษา